สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางเยาวลักษณ์พนิษฐ์อังกูล หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้ และสติในองค์กรกับการบรรยาย Mindfulness in Organization หรือ MIO ในบทที่ ห้า เรื่องสติกับการประชุมค่ะ ซึ่งจากโมเดลของโปรแกรมเราย้ายมายังส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ คือส่วนขององค์กรค่ะ เพื่อให้องค์กรขับเคลื่อนไปได้อย่างมีคุณภาพ การขับเคลื่อนนะคะจำเป็นต้องอาศัยการประชุม เช่นการถ่ายทอดนโยบาย การนำนโยบายไปปฏิบัติ หรือการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กร ซึ่งการประชุมโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะมี สอง แบบด้วยกันค่ะ คือการประชุมแบบกัลยาณมิตรสนทนา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการประชุมแบบอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ เพื่อการแก้ปัญหา การประชุมแบบกัลยาณมิตรสนทนานะคะ เป็นการที่เราเน้นการฟังเป็นหลักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตามด้วยการไตร่ตรองความคิดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสุดท้ายคือการนำเสนอความคิดของเราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะนำสติไปใช้ทั้งการฟัง การใคร่ครวญ และการนำเสนอความคิดเห็นค่ะ โดยเราจะนำทฤษฎีตัว U หรือ U Theory ของ Otto Scharmer นะคะ มาใช้ในการฟังได้ดังนี้ค่ะ จากต้นตัว U นะคะ เราก็จะฟังแบบ downloading มาทั้งหมด หมายถึงเราไม่ต้องตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ หรือมีอคติทั้งต่อตัวคนพูด เนื้อหาที่พูด หรือบริบท การมีอคตินะคะ จะทำให้เราอ่ะไม่เปิดใจฟังตั้งแต่แรก ขอให้ทุกคนนะคะ ปล่อยไหลค่ะ แล้วก็ลงมาตามตัว U มาที่การฟังแบบ seeing ก็คือเปิดใจ เปิดตา เปิดสมอง รับฟัง เพื่อให้ได้ยินความหมายที่แท้จริง วางชุดความคิดของเราออกไปก่อนนะคะ ทั้งสิ่งที่จะโต้แย้ง หรือสิ่งที่เห็นด้วย และเมื่อมาถึงก้นตัว U ก็คือการไตร่ตรอง สะท้อนความคิด สะท้อนความรู้ หรือ sensing เป็นการรู้ลมหายใจแล้วก็ใคร่ครวญ เห็นถึงความคิดของตัวเองหลังจากที่ฟังมาทั้งหมดแล้วค่ะว่าเราคิดอย่างไรกับเรื่องที่ฟังมาแล้ว สุดท้ายค่ะก็จะวกขึ้นไปตรงตัว U ข้างบนนะคะ เป็นการ presensing ค่ะ คือการผุดเกิดของความจริงของปัญญาของเราว่าเราจะนำเสนอความคิดของเราออกไปอย่างไร อันนี้นะคะก็คือกระบวนการนำสติไปใช้ในการประชุมแบบกัลยาณมิตรสนทนา คือเน้นสติในการฟังอย่างใส่ใจนะคะ แต่การประชุมแบบอภิปรายอย่างสร้างสรรค์นั้น จะเน้นเพื่อการแก้ปัญหาค่ะ ดังนั้นต้องนำสติไปใช้ในการรู้ลมหายใจในการคิดการพูด โดยเมื่อเราเสนอความคิดเห็น ก็ควรเสนอให้ประเด็นนั้นชัดเจน มีข้อมูลสนับสนุน ขอความคิดเห็นจากผู้อื่น แล้วก็ยอมรับข้อมูลที่แตกต่าง แล้วก็ต้องไม่ปกป้องตัวเองนะคะ เมื่อถูกถาม และเมื่อท่านต้องการจะถามในที่ประชุม ก็ให้ถามในลักษณะที่ไม่คุกคามนะคะ เป็นการถามเพื่อจะสร้างความเข้าใจ และเมื่อมีผู้ตอบคำถามของเราก็รับฟังคำตอบอย่างใส่ใจเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อมีการประชุมในองค์กร MIO ของเรา จะต้องมีข้อตกลงของการประชุมอย่างมีสตินะคะ ก็คือทำสมาธิ สาม นาทีก่อนการประชุม แล้วก็สมาธิลืมตาหนึ่งนาที นะคะ มีการบอกถึงคำแนะนำเรื่องการประชุมอย่างมีสติ มีระฆังสติระหว่างการประชุม แล้วก็มีวาระที่ชัดเจน แล้วก็ทำ เอ อาร์ หลังการประชุม ถ้าให้ดีนะคะ ทำสมาธิหลังการประชุม แล้วก็ให้ความคิดบวกปิดท้ายการประชุมจะดีที่สุดเลยค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าการประชุมทุกครั้งนะคะ เราได้ทำตามกติกาที่กำหนดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแนวทางเฉพาะของการประชุมแบบกัลยาณมิตรสนทนาที่เน้นการฟัง และการประชุมแบบอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ที่ใช้การคิดและการพูดอย่างมีสติ ก็จะทำให้องค์กรของเราค่ะ ขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาใช้สติในการประชุมด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะจบไปก็ขอเชิญทุกท่านค่ะ ทำแบบทดสอบท้ายบทกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ